อำเภอเมืองภูเก็ต จัดกิจกรรม รักสุขสมที่แหลมพรหมเทพ จดทะเบียนสมรสเนื่องในวันวาเลนไทน์ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ณ แหลมพรหมเทพ ตำบลราไวย์ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต อำเภอเมืองภูเก็ต จัดพิธีจดทะเบียนสมรสจำนวน 32 คู่ ภายในงานได้มีพิธีจดทะเบียนสมรส มีการจัดขบวนขันหมาก โดยนำช้างจำนวน 2 เชือก มาร่วมขบวนแห่ขันหมาก เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาว ทำให้บรรยากาศการจดทะเบียนสมรสภายในงาน มีความอบอุ่นและอบอวลไปด้วยความรัก โดยมีนายณรงค์ วุ่นซิว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ร่วมกล่าวให้คำอวยพรแก่คู่บ่าวสาว ที่มาจดทะเบียนสมรสกันในครั้งนี้ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีวิกรมจากที่ และนายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต รวมถึงผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต และบรรดาญาติทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมาก นายสมปราดปราบสงคราม นายอำเภอเมืองภูเก็ตกล่าวว่า ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันแห่งความรัก หรือวันวาเลนไทน์ ซึ่งในวันดังกล่าวจะมีคู่รักคู่สมรส ให้ความสนใจและเห็นความสำคัญของความรัก มาขอจดทะเบียนสมรสเป็นจำนวนมาก โดยในปีนี้ทางอำเภอเมืองภูเก็ตได้เห็นถึงความสำคัญของวันดังกล่าว จึงได้จัดให้มีการบริการจดทะเบียนสมรสขึ้นเป็นกรณีพิเศษ ภายใต้โครงการจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรัก หรือวันวาเลนไทน์ประจำปี 2564 โดยให้ชื่อกิจกรรมว่า รักสุขสมที่แหลมพรหมเทพ เพื่อให้คู่สมรสได้เห็นความสำคัญของการจดทะเบียนสมรส ตลอดจนสิทธิและหน้าที่ที่มีต่อกันตามกฎหมาย อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย
อ้างชื่อนายอำเภอเมืองก็สามารถรับประทาน
ก็การจัดงานจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ของอำเภอเมืองภูเก็ตในวันนี้นะครับ
โดยเฉพาะในส่วนของ ฮะ
ซึ่งทุกคนก็ทราบกันอยู่ดีแล้วนะ
นะครับ
น่าจะใช้ได้เนาะ
ครับว่า
ไม่ใช้ได้เวลาเราอยู่ข้างในเองนะครับ
วันที่ 14 กุมภาของทุกปีเนี่ยเป็นวันแห่งความรักนะค้รับ
โอ น่ารักอ่ะ
อำเภอเมืองก็เลยจัดให้
ท่านมาอยู่ตั้งแต่วันที่จัดงานแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว
คู่รักทุกคู่นะครับที่
ก็เมื่อคืนไม่ได้นอนใช่ไหมคะมัวแต่ยกเก้าอี้อยู่
กำลัง จะแต่งงานกัน
นอนที่นี่ฮะนอน
ใช่แล้วค่ะ
จะจัดพิธีมงคลสมรสหรือที่
เมื่อคืนยก
สมรสกันแล้วแต่
เก้าอี้เองเลย
จากใจของภูเก็ตรอยัล
ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนให้ถูก
ใช่
ซิตี้
ต้องตามกฎหมายนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูเก็ตรอยัลซิตี้เนี่ยก็เป็นโรงแรมหนึ่งนะคะหนึ่งในใจของคนภูเก็ตที่เวลาแต่งงานต้องเลือกที่นี่
เราก็เลยจัดงานวันนี้เพื่อให้ทุกคนได้มาจดทะเบียนสมรส ซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญทางราชการนะครับเพื่อแสดงว่า
ห้องหรู
เรามีคู่ครองที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว
สบายจอดรถง่ายมาก
อยู่คู่กับภูเก็ตของเรามา
แล้วก็ประการสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นการสร้างสถาบันครอบครัวนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะกี่ปีแล้วคะ ประมาณเกือบ 100ปีได้แล้วไหมอ่ะ
เกินไปแล้วครับ
ครอบครัวจะสมบูรณ์ได้เนี่ยนะครับต้องถูกต้องโดยกฎหมาย
จริงเหรอโอ้
เพราะว่าบุตรที่จะ
ครับก็
คลอดออกมาเนี่ยครับจะได้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย
ท่านอย่าเพิ่งกลับนะครับอย่างที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าวันนี้นะครับทาง
ทั้งของบิดาและมารดา และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็
อำเภอนะครับมีอาหารด้วยนะ
ใช่
คือว่า
ครับเราก็จัด
แล้วค่ะ
ช่วงนี้นะครับเราเงียบเหงาจากนักท่องเที่ยวไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด
อาหารไว้บริการสำหรับทุกท่านนะครับในบรรยากาศ
-19 นะครับ
ร่มรื่นนะครับ มองไปทางซ้ายมองไปทางขวานะครับด้วยวิวที่มีมูลค่ากว่า
การจัดงานในวันนี้มีทั้งหมด 32 คู่ แต่ว่าเรามีแขกมาร่วมงานประมาณ 200-300 คนนะครับ
แสนล้านนั่นเองนะครับ
ก็จะได้นำไปกระจายไปบอกข่าวว่าเมืองภูเก็ตเนี่ยปลอดภัยจากโควิดแล้ว
ใช่นักท่องเที่ยวจากอีกซีกโลกหนึ่งนะครับ บินมาเพื่อที่จะเยี่ยมชมวิวอัน
นะครับก็
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามของเราแห่ง
ขอเชิญชวนเพื่อให้นัก
แล้วก็อีกอย่าง
นี้นะครับ
ท่องเที่ยวเนี่ย
หนึ่งนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าน่านฟ้าเรายังไม่เปิดเนี่ยก็เราอยากจะให้ไทยมาเที่ยวไทยเที่ยวภูเก็ตเยอะๆนะคะโรงแร
ได้มาเที่ยวกันณ เมืองภูเก็ตและก็ณสถานที่อย่างนี้ คือแหลมพรหมเทพนะครับเพื่อที่จะได้ให้ ภูเก็ตได้ตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ได้มีชีวิตชีวา ได้มีความสดใสเหมือนกับคู่รักที่เรามาจดทะเบียนสมรสกันในวันนี้นะครับ เพื่อให้คนภูเก็ตได้มีรายได้ได้มีงานทำนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ